สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอส ซี กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจจากอาจารย์สมคิด ลวางกูรตอนที่ห้าในหัวข้อเรื่องไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมขออนุญาตเท้าความจากบทเรียนที่สี่นะครับที่ผมพูดพูดถึงเรื่องนะครับคุณแม่อาจารย์สมคิด ลวางกูรตอนที่แล้วนะครับเขาบอกว่าให้อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับ ยกเลิกการชกมวยโดยเด็ดขาดนะครับจนทำให้อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะครับในการหาเงินหนึ่งล้านบาทนะครับว่าจะต้อง เปลี่ยนเป้าหมายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับอาจารย์สมคิด ลวางกูรก็มีอายุครบสิบเจ็ดปีนะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่แปดปีนะครับในการหาเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ระหว่างนั้นนะครับอาจารย์สมคิดอยู่สุพรรณบุรีนะครับเขาก็คิดว่าเฮ้ย ขืนเราอยู่ ในเมืองสุพรรณบุรีต่อนะครับ เขาก็จะไม่มีทางนะครับหาเงินหนึ่งล้านบาทให้จนได้นะครับเพราะว่าคนสุพรรณบุรีเนี่ยจนกันทั้งจังหวัดเลยนะครับเขาก็เลยไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้อง เข้ามาหางานทำนะครับที่กรุงเทพนั่นเองนะครับเอาวะไปตาที่ดาบหน้ากันเลยก่อนดีกว่านะครับก็ อาชีพแรกนะครับที่เขาสนใจนะครับก็คือมาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับร้านอาหารสวนธราทิพย์นะครับเขาก็ได้ทิปนะครับวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับก็ระหว่างนั้นนะครับเขาก็ อยากจะ เรียนหนังสือไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยนะครับก็ผู้จัดการเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่สามารถให้เงินเดือนได้นะครับเพราะว่าเขาจะมา เสิร์ฟอาหารเพียงแค่ช่วงเย็นเท่านั้นนะครับเขาก็เลย บอกไปว่าขอที่อยู่ได้ไหมขออาหารกินได้ไหมแล้วก็ขอ ทิปจากลูกค้าได้ไหม ผู้ผู้จัดการร้านอาหารก็เลยตกลงว่าโอเคได้นะครับ ก็ระหว่างเสิร์ฟอาหารนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเขาก็ พูดจาไพเราะกับ ลูกค้าทุกคนนะครับจนกระทั่งลูกค้านะครับให้ทิปเขานะครับวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับได้ทุกวันเลยนะครับ หลังจากลูกค้านะครับ กินอาหารเสร็จหมดเลยนะครับก็จะมีปลาเก๋าราดพริกนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับของร้านอาหารสวนธราทิพย์นะครับมีหัวปลาเก๋านะครับเป็น ที่ลูกค้าครับยังไม่ได้กินนะครับเขาก็เลยเอาอาหารจานนี้นะครับแอบไปซ่อนก่อนครับหลังเลิก งานนะครับเขาก็เอาหัวปลาเก๋าเนี่ยครับกินกับข้าวได้ถึงสองจานเลยทีเดียวนะครับ ก็หลายท่านอาจจะมองว่าอาหารเหล่านี้นะครับเป็นอาหารสำหรับให้หมากินนะครับแต่สำหรับอาจารย์สมคิด ลวางกูรเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่วิเศษสุดนะครับสมัยนั้นนะครับเพราะว่า อาจารย์สมคิดบอก ไว้ว่าเป็นอาหารที่เขานะครับเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดมากเลยนะครับที่เขาไม่เคยกินมาก่อนมาเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขาก็มองว่าเอ้ยสำหรับเรื่องอาหารเนี่ยเขามีไม่มีปัญหาแล้วครับเขาได้กิน อยู่สบายครบทุกมื้อเลยนะครับในการทำอาหารที่ร้านอาหารสวนธราทิพย์นะครับแต่เขาจะมองว่าเฮ้ย ในการหาเงินล้านก่อนยี่สิบห้าปีเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้ยังคิดไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขาก็ มีความคิดว่าเฮ้ยอยากรวยเนี่ยต้องเรียนหนังสือเยอะๆนะครับก็ ไปสมัครเรียนเป็นช่างไฟฟ้าที่โรงเรียนช่างกล สุริยะนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นนะครับเขาก็เลยคิดถึงเป้าหมายที่สองครับอยากทำงานบนเครื่องบิน จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศต้องทำยังไงนะครับ ก็ ตัดสินใจนะครับไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่ เอ ยู เอ นั่นเองนะครับก็ระหว่างนั้นนะครับเขาก็ไม่มีเงินนะครับเขาต้องทำไงล่ะนะครับเขาก็เลยจะเป็นจะต้องนะครับ เปลี่ยนอาชีพของเขานะครับ เขาก็เลยต้องทำการไปปรึกษาคุณแม่ของเขานะครับว่าเฮ้ยเขา มีรายได้ไม่เพียงพอนะครับจะไปหวังหลวงพี่ให้สวด พระได้รับ สวดมนต์ครั้งละยี่สิบบาทก็ไม่ทันกินนะครับเขาก็เลยจะเป็นจะต้องนะครับไปปรึกษาคุณแม่เขาคุณแม่ของเขานะครับก็รู้จักกับแม่บ้านที่อาบอบนวดเฮเลนนะครับ เขาก็เลยฝากอาจารย์สมคิดลองระวางกูลเนี่ยไปเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ ที่อาบอบนวดเฮเลนนั่นเองครับแถวคลองเตยนะครับ ก็ มีรายได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอาจารย์สมคิดระวางกูลนะครับได้ทิปคืนละสามร้อยถึงห้าร้อยบาททุกคืนเลยนะครับก็ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับได้ทิปวันละสามร้อยบาทศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ทิปวันละห้าร้อยบาทนะครับ ก็หลังเลิกงานนะครับอาจารย์สมคิดระวังกูลก็ได้ไปพักกับคุณแม่เขานะครับหลังห้าทุ่มนะครับที่สุขุมวิทซอยสิบหกนะครับ เป็นบ้านของคนรวยนะครับซึ่งคุณแม่ของอาจารย์สมคิดระวังกูลเนี่ยเป็น แม่บ้านนะครับให้กับ บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เงินที่อาจารย์สมคิดระวังกูลได้เนี่ยก็บางส่วนให้กับคุณแม่ของเขาบางส่วน ส่งน้องชายเรียนนะครับแล้วก็เงินบางส่วนนะครับเวลาที่เขากลับไป วัดนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับก็จะเอาเงินก้อนเนี่ยไปบำรุงวัดนะครับ อาจารย์สมคิดระวังกูลนะครับค่อนข้างกตัญญูกับ ครอบครัวของเขามากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างที่ทำงานในเฮเลนอาบอบนวดนะครับก็มีเสียงยั่วยุมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับก็คือตอนภูมิคุ้มกันความชั่วบกพร่องนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับอาจารย์สมคิดระวังกูลไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงมาก่อนเลยครับจนกระทั่งนะครับเสียตัวให้กับ สาวอาบอบนวดนั่นเองนะครับ ก็ พอ ทำงานอยู่ที่เฮเลนอาบอบนวดเนี่ยนะครับก็ได้มาเจอสาว หญิงอาบอบนวดนะครับคนหนึ่งนะครับตอนห้าทุ่มนะครับเขาก็ มาบ่นว่านะครับเขาอยู่คนเดียวเขาก็ร้องไห้นะครับบอกว่าเขาไม่มีที่พักนะครับอาจารย์สมคิดลวางกูรเขาก็ลองมองย้อนกลับไปนะครับตอนที่เขามาอยู่ที่กรุงเทพใหม่ๆนะครับเขาก็ นึกถึงว่าเฮ้ยเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่มีอาหารกินเนี่ยเขามีความรู้สึกเป็นยังไงเขาก็สงสารผู้หญิง สาวอบอบนวดคนนี้นะครับเขาก็เลยพาผู้หญิงคนนี้นะครับไปทานอาหารนะครับแล้วก็พาเขานะครับไป ขออนุญาตเพื่อนของเขานะครับ พักกับห้องเพื่อนของเขานะครับ ทายสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้นนะครับเขาก็เป็นคืนแรกนะครับที่เสียตัวให้กับผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เพราะว่า คุณแม่ของเขานะครับเคยหย่าร้างนะครับกับคุณพ่อของอาจารย์สมคิดลวางกูรมาก่อนนะครับ ก็ คุณแม่เขาสอนว่าถ้าผู้ชายเนี่ยทำอะไรกับผู้หญิงเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นจะต้องรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นด้วยนะครับอาจารย์สมคิดลวางกูรเลยครับ จะเป็นจะต้องนะครับไม่อยู่กับคุณแม่ของเขาแล้วนะครับเขาจะเป็นจะต้องมาเช่านะครับอพาร์ตเมนต์เพื่ออยู่กับหญิงสาวคนนั้น นะครับ ระหว่างที่ กินอยู่สุขสบายกับหญิงสาวคนนั้นนะครับอาจารย์สมคิดลวางกูรก็ไปทำงานที่อาบอบนวดเฮเลนนะครับแล้วก็คอยส่งเงินให้กับหญิงสาวคนนั้นนะครับ พอหญิงสาวคนนั้นนะครับ รู้สึก ผิดนะครับรู้สึก เห็นอาจารย์สมคิดลวางกูรนะครับส่งเงินให้ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็อยากจะทำงานมาตอบแทนให้กับอาจารย์สมคิดลวางกูรนะบางวันนะครับเขาเอาเงินให้กับ อาจารย์สมคิดลวางกูรนะครับ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทนะครับหรือแม้กระทั่งซื้อแว่นตาเลแบนให้กับเขาอีกด้วย นะครับ แต่นะครับ ผ่านไป สองสาม อาทิตย์หลังจากนั้นนะครับผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาก็เลยมาบอกว่า จะมีน้องชายเขานะครับ เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับจะมาเจอเขานะครับเขาก็ขออนุญาตนะครับให้น้องชายของเขาเนี่ยนะครับ มาใช้ ห้องนอนของอาจารย์สมคิดลวางกูรเนี่ยมานอนได้ไหมนะครับและอาจารย์สมคิดลวางกูรนะครับ เขาก็จะเป็นจะต้องไปอยู่ที่ ห้องพักของเพื่อนเขาอีกที่หนึ่งนะครับ อาจารย์สมคิดลวางกูรเขาด้วยคำที่เขาว่าสงสารนะครับเขาเลยให้น้องชายเขาเนี่ยนะครับมาอยู่กับเขานะครับสักสองสามวันนะครับหลังจากนั้นนะครับ อาจารย์สมคิดระวังกูลก็ไปบอกเพื่อนเขานะครับ ว่าน้องชายของเขานะครับ อยู่กับผู้หญิงคนนั้น เพื่อนเขาบอกว่าไอ้โง่ไอ้ควายนะฮะ มึงจะไปยอมให้ผู้หญิงคนนี้มันหลอกมึงได้ยังไงวะ อาจารย์สมคิดระวังกูลเขาก็ไม่เชื่อนะครับ เขาก็เลยอยากพิสูจน์ด้วยกับตัวของเขาเองนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็ ผู้หญิงคนนั้นนะครับ เขาบอกว่าน้องชายของเขาเนี่ยมาอีกแล้วนะครับ อาจารย์สมคิดระวังกูลเขาก็เลยแอบไปดูนะครับว่า เขาทำอะไรกันนะครับ พอเขาเปิดประตูเข้าไปเห็นครับ ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเห็นนะครับ ที่เขาบอกว่าน้องชายเนี่ยกำลังกอดจูบกับ แฟนของเขาอยู่นั่นเองนะครับทำให้อาจารย์สมคิดระวังกูลเนี่ยนะครับ ตัดสินใจนะครับ เลิกกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ โดยเด็ดขาดเลยนะครับ เขาไม่เคยเจอว่าเฮ้ย ที่กรุงเทพเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะว่าเขาเจอแต่คนดีๆนะครับ อยู่ในที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ยังทำงานที่อาบอบนวดเฮเลนต่อนะครับ ชีวิตของเขาตอนนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไป ในทางที่แย่เลยตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพนันนะครับ การเสพยาเสพติดนะครับ แล้วก็การกินเหล้านะครับ มีอะไร สิ่งยั่วยุอะไรนะครับทำหมดเลยนะครับ บางวันนะครับ กินเหล้าจนเมานะครับ จนกระทั่งต้องไปนอนที่ป้ายรถเมล์นะครับ นอนเหมือนหมาเลยทีเดียวนะครับทำให้อาจารย์สมคิดระวังกูลเนี่ยนะครับ ชีวิตตกอับมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ระหว่างนั้นนะครับ เขาเป็นคนหน้าตาดีนะครับ เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ แล้วก็เป็นนักเรียนด้วยนะครับ มีกล้ามเป็นมัดๆนะครับ เพราะว่าเขาชอบออกกำลังกายนะครับ ก็มีผู้หญิงสาวสวยในอาบอบนวดเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ จะไม่มีเหรอครับว่าผู้หญิงสามสิบคนเนี่ยนะครับ จะมาชอบเขานะครับ เพราะว่าหน้าตาเขานะครับ กับหุ่นของเขานะครับ เป็นสเปคของผู้หญิงอาบอบนวดเลยทีเดียวนะครับทำให้ อาจารย์สมคิดระวังกูลนะครับ นอนกับผู้หญิงนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ วันละสามคนนะครับ อาจารย์สมคิดทำแบบนี้นะครับ เป็น ระยะเวลาสี่ปี นะครับทำให้ อายุตอน หลังจากนั้นนะครับ เขาก็อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ทำให้ชีวิตเขานะครับตกอับมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเหลืออีกสี่ปีสุดท้ายนะครับ เขาจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่ จะได้หาเงินหนึ่งล้านบาท ก่อนอายุครบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหายนะรอบที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ผมก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ และมาพบกับผมกันใหม่นะครับ กับ Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอส ซี กันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ